กับกับเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เอาใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึง
อย่างนี้อันนี้ทำอย่างนี้ ยืน
นานดู
อ่ะอันนั้นดูกล้อง
อันทำไม
กาบกับกับกาบ
ดูปลาหมึกข้างหลัง
เป็ดอาบ เป็ดเนี่ยทำเป็ดเป็ดอาบน้ำในคลองเอาสิอานานอ่ะเป็ดอาบน้ำในคลอง
ใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
อ่ะแล้วก็เนี่ย เอายังไง
อ๋อต้องลงล่างข้างล่างเดี๋ยวแกล้ง
มันแกล้งเหรอ
มันแกล้งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเต็มที่หนึ่งสองสาม
กาบกับกับกาบเป็ดอาบน้ำใน เป็ดอาบน้ำเป็ดไงลูกเป็ดอาบน้ำในคลอง ตา จ้องแลมอง ใน คลองมีหอยปู
เล่นยียี่ยี่กับอีลินดิ
ไม่เอาพี่ดูมา